ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย วันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของพา อาพิราระพิราระโกสิยะชาดกว่าด้วยเศรษฐี ขี้เหนียวผู้ตระหนี่นะซึ่งพระโพธิสัตว์ สมัยเป็นท้าวสักกะก็ไปทรมานให้เขา เป็นผู้ที่เห็นอานิสงส์ของการให้ทานญาติโยมที่ติดตามรับฟังก็คงจะเปิดวิทยุ มารอแล้วนะ เมื่อวันก่อนยังไม่จบโยมญาติโยมฟังมาถึงตอนที่ว่าด้วย เมื่อเศรษฐีได้ฟังคำ ของ ปัญจสิกขเทพบุตรแล้วก็เกิดความสงสัยนะ คำของปัญจสิกขเทพบุตรเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาทวนให้โยมฟัง อีกรอบหนึ่งนะที่ปัญจสิกขะได้กล่าวคาถาว่า แม้ผู้ใดเที่ยวไปขออาหารมาผู้นั้นชื่อว่าประพฤติธรรม คือไปขอแล้วก็ได้มาเพราะว่าไม่ได้ไปลักนิยม อันหนึ่งบุคคลผู้เลี้ยงบุตรและภรรยาของตน เมื่อทายธรรมมีน้อยก็เฉลี่ยให้แก่สมณะและพราหมณ์อันนี้ก็ถูกนะ บุคคลนั้นชื่อว่าประพฤติธรรมคือเลี้ยงดูภรรยาบุตรให้อิ่มหนำสำราญได้รับความสุขตามอัตภาพ แล้วก็สามารถแบ่งทรัพย์สมบัตินั้นมาบริจาคให้แก่สมณพราหมณ์ด้วยอันนี้ก็ชื่อว่าประพฤติธรรม เมื่อบุคคลตั้งแสนฆ่าสัตว์มาบูชาแก่ แก่คนผู้ควรควรบูชาจำนวนพัน คนมากโยมเป็นแสนเนี่ยฆ่าสัตว์มาทำบุญนะนะอิสรภาพ นับตั้งแสนนั้นย่อมไม่ถึงแม้เสี้ยวแห่งผลทานของคนเข็นใจผู้ยังไทยธรรมให้เกิดโดยชอบอยู่ แม้เขาจะทำบุญมากโยมแต่ว่าของเขาได้มาโดยไม่ชอบธรรมนะมีอานิสงส์สู้คนขอทานโยม คนขอทานเข็นใจที่ได้ของมาโดยชอบธรรมทำบุญเนี่ยสู้ไม่ได้เลย นะสู้ของคนขอทานไม่ได้ นะอานิสงส์ ทานที่คนเข็นใจให้โดยชอบธรรมมีอานิสงส์มากกว่าทานที่บุคคลเป็นแสนไปฆ่าเข้ามาไปโกงเข้ามานะ ทีนี้ลำดับนั้นเศรษฐีได้กำหนดฟังถ้อยคำของปัญจสิกขเทพบุตรแล้ว ที่นั้นเศรษฐีเมื่อจะถามเหตุแห่งการบูชาอันไร้ผลกะปัญจสิกขเทพบุตร นั้นจึงกล่าวว่าคือสงสัยว่า เพราะเหตุไรยันนี้ก็ไพบูลย์มีค่ามาก จึงไม่เท่าค่าแห่งผลทานที่บุคคลให้โดยชอบธรรมเล่า ฉะไหนอิสรภาพนับด้วยแสนของผู้ที่มาบูชามากมายหลายพันนั้น จึงไม่เท่าแม้ส่วนเสี้ยวแห่งผลทานของคนเข็นใจผู้ยังไทยธรรมให้เกิดโดยชอบให้อยู่ก็สงสัยนะว่าโอ้โห เขาทำบุญมากขนาดนั้นน่ะ ทำไมจึงมีอานิสงส์น้อยนิดเดียวสู้กับ คนขอทานให้คนเดียวไม่ได้นะทำไมยังเป็นอย่างนั้นล่ะ ลำดับนั้นปัญจสิกขเทพบุตรเมื่อจะกล่าวแก่เศรษฐีนั้นจึงได้กล่าวคาถาสุดท้ายว่า เพราะว่าคนบางคน เพราะว่าคนบางพวกตั้งอยู่ในกายกรรม เป็นต้นอันไม่เสมอกันนะคือกายกรรมชั่ววจีชั่วมโนชั่วนะโยมเนาะ คือทำชั่วพูดชั่วคิดชั่วแล้วได้ทรัพย์มาโยม ทำสัตว์ให้ลำบากบ้าง ฆ่าให้ตายบ้างทำให้เศร้าโศกบ้างแล้วจึงให้ทานเห็นไหม สมัยก่อนมีการฆ่าสัตว์บูชายัญกันมากๆโยมนะบางที วัวก็ดีม้าก็ดี เนื้อก็ดีเก้งก็ดีบางทีเอาช้างนะมาฆ่าสัตว์บูชายัญคิดว่ามันจะได้บุญเยอะโยม เป็นความหลงผิดเป็นความเข้าใจผิด แม้ในปัจจุบันนี้พวกเราชาวพุทธบางคนก็ยังทำกันอยู่นะไปฆ่าสัตว์ มาทำบุญไปลักทรัพย์ไปโกงเข้ามาแล้วก็มาทำบุญเนี่ย ท่านบอกว่าทักษิณาทานนั้นมีหน้าชุ่มไปด้วยน้ำตา พร้อมทั้งอาชญา จึงไม่เท่าถึงส่วนแห่งเสี้ยว จึงไม่เท่าถึงส่วนเสี้ยวแห่งผลทานที่บุคคลให้แล้วโดยชอบธรรม เพราะอย่างนี้อิสรภาพนับด้วยแสนของผู้ที่ บูชามากมายหลายพันเหล่านั้น จึงไม่เท่าถึงส่วนเสี้ยวแห่งผลทานของคนเข็นใจผู้ยังไทยธรรมให้เกิดโดยชอบให้อยู่ เพราะว่า ประเภทแรกนั้นไม่มีศีลไม่มีธรรม แล้วนำ นำทรัพย์มาให้ทานอยู่ แต่ประเภทที่สองคนขอทานเข็นใจเป็นคนมีศีลมีธรรมะ ให้ทานด้วยความบริสุทธิ์ใจจึงมีอานิสงส์มากนะ เศรษฐีนั้นได้ฟังธรรมกถาของปัญจสิกขเทพบุตรแล้วกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ไปเถิดท่านจงเข้าไปนั่งในเรือนจะได้หน่อยหนึ่ง ปัญจสิกขเทพบุตรได้ไปนั่งในสำนักของพราหมณ์เหล่านั้น ลำดับนั้น พิราระโกสิยเศรษฐี เรียกทาสีคนหนึ่งมาสั่งว่า เจ้าจงให้ ข้าวลีบแก่พราหมณ์เหล่านี้คนละทนานโอ้โหโยม เอาข้าวลีบมา ข้าวลีบมันจะมีเม็ดสักเท่าไหร่โยม คนตะเหนียนะ นางทาสีถือทนานข้าวเปลือกเข้าไปหาพราหมณ์แล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงเอาข้าวเปลือกเหล่านี้ไปหุงกินณที่ใดที่หนึ่ง พราหมณ์ก็หมายถึงพวกท้าวสักกะ เทวดาทั้งหลายที่ปลอมตัวมานะนะ พราหมณ์ทั้งหลายก็กล่าวว่าพวกเราไม่ต้องการข้าวเปลือก พวกเราไม่จับต้องข้าวเปลือก บางทีพวกพราหมณ์เขาก็ถือนะ เขาถือวินัยถือศีลของเขานะการไม่จับต้องข้าวเปลือกนี้ นะบางทีมันเป็นวินัยมันเป็นตบะของพวกพราหมณ์พวกนักพจน์ บางข้อที่เขาถือกันโยมคล้ายๆถือเคร่งอะนะ นางทาสีบอกเศรษฐีว่า ได้ยินว่าพราหมณ์ทั้งหลายไม่จับต้องข้าวเปลือก เศรษฐีก็กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นเจ้าจงให้ข้าวสารแก่พราหมณ์เหล่านั้น นางทาสีได้ถือเอาข้าวสารไปให้พวกพราหมณ์แล้วก็กล่าวว่า ท่านพราหมณ์ทั้งหลายขอพวกท่านจงรับเอาข้าวสารเถิด พราหมณ์ทั้งหลายก็กล่าวว่าพวกเราไม่รับของดิบ แม้ข้าวสารซึ่งดิบยังไม่ได้หุงก็ไม่รับโยมถือตบะเคร่งนะ นางทาสีบอกกับเศรษฐีว่าข้าแต่นายได้ยินว่าพราหมณ์ทั้งหลายไม่รับของดิบ เศรษฐีก็กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นเจ้าจงคดข้าวสำหรับโคกิน ใส่กะโหลก ไปให้แก่พวกพราหมณ์เหล่านั้นโอ้โหโยม <laughs> ข้าวสุกสำหรับเลี้ยงวัวนะ คนยังไม่กินเลยนะโยมนะนี่จะเอามาให้พราหมณ์กินโยม นางทาสีได้คดข้าวสุกสำหรับโคกินใส่กะโหลก ไปให้พราหมณ์เหล่านั้นแล้ว พราหมณ์ทั้งห้า ปั้นข้าวเป็นคำๆใส่ปาก ทำให้ข้าวติดคอแล้วกรอกตาไปมานอนทำเป็นตายหมดความรู้สึกโอ้โหโยม <laughs> อันนี้เป็นอุบายของพวกเทวดาเหล่านี้นะ ทาสีเห็นดังนั้นก็คิดว่าพราหมณ์จักตาย จึงกลัวไปบอกเศรษฐีว่าข้าแต่นาย พราหมณ์เหล่านั้นไม่อาจจะ กลืนข้าวสำหรับโคได้ พราหมณ์เหล่านั้นไม่อาจจะกลืนข้าวสำหรับโคได้ตายหมดแล้วโอ้ คือปกติข้าวสำหรับเลี้ยงโคมันคงจะเป็นข้าวที่แข็งๆนะโยมนะ พอกินแล้วไม่ย่อยอาจจะตายอะไรอย่างนี้นะ แต่ที่จริงก็พอกินได้นะแต่ว่าเป็นอุบายของพวกเทวดาเหล่านี้โยม คนใช้ทาสีก็กลัวมากไปบอกท่านเศรษฐี เศรษฐีนั้นคิดว่าคราวนี้คนทั้งหลายจักติเตียนเราว่าเศรษฐีนี้มีใจชั่ว ให้นางทาสีให้ข้าวสำหรับโคแก่พวกพราหมณ์ผู้สุขุมารชาติ จริงพราหมณ์ถือว่าเป็นคนในตระกูลสูงนะเป็นที่เคารพนับถือ ของบุคคลในศาสนาศาสนาพราหมณ์ทั่วๆไปโยม เศรษฐีก็กลัวเหมือนกันนะกลัวคนอื่นเขาจะว่าติเตียนเนี่ย พวกพราหมณ์เหล่านั้นไม่อาจจะกลืนข้าวนั้นได้จึงตายหมด คือว่ากลัวพราหมณ์อื่นๆจะมาติเตียนตัวเองว่าเอาข้าว สำหรับเลี้ยงโคเนี่ยมาให้พราหมณ์ผู้เกิดในตระกูลสูงกินจนไม่อาจจะกลืนกินได้แล้วตายหมดเนี่ย ลำดับนั้นเศรษฐีจึงกล่าวกับนางทาสีว่าเจ้าจงรีบไป ไปคดเอาข้าวสำหรับโคในกะโหลกเหล่านั้นมาเสีย แล้วคดข้าวสาลี ที่มีโอชารสไปให้ใหม่โอ้โหอันนี้จะเป็นการปิดบังอำพรางความชั่วของตัวเองนะโยมนะ เออโยม ไปเอาข้าวในกะโหลก ซึ่งเป็นข้าวสำหรับให้โคกินทิ้งแล้วก็ไปเอาคดเอาข้าวอย่างดีโยมสำหรับคนกินนะ ไปใส่ไว้แทนนางได้กระทำตามนั้นแล้ว เศรษฐีเรียกพวกคนเดินถนนมาก็บอกว่า เราให้ทาสีนำอาหารตามที่เราเคยบริโภคไปให้พวกพราหมณ์เหล่านี้ พราหมณ์เหล่านี้มีความโลภบริโภคคำใหญ่ๆจึงติดคอตาย ท่านทั้งหลายจงรู้ว่าเราไม่มีความผิด แล้วให้ประชุมบริษัทเออโยม เป็นการแก้ตัวนะเออโยม เมื่อมหาชนประชุมกันแล้ว พราหมณ์ทั้งหลายลุกขึ้นแลดูมหาชนแล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงดูเศรษฐีนี้กล่าวเท็จเศรษฐีนี้กล่าวว่าได้ให้ข้าวสำหรับ ตนบริโภคแก่พวกเรา ความจริงเศรษฐีได้ให้ข้าวสำหรับโคกินแก่พวกเราก่อน เมื่อพวกเราทำเป็นนอนตายจึงให้ทาสี ไปคดข้าวนี้มาส่งให้ กล่าวดังนี้แล้วจึงคายข้าวที่อมไว้ในปาก ลงบนพื้นดินแสดงแก่มหาชน โอ้โหโยมเนาะ มหาชนพากันติเตียนเศรษฐีว่าแน่คนอันธพาล เจ้าทำวงตระกูลของตนให้พินาศให้เผาโรงทาน ให้จับคอพวกยาจกขับไล่ไปบัดนี้ เมื่อจะให้ข้าวแก่พวกพราหมณ์สุขุมารชาติเหล่านี้ ได้เอาข้าวสำหรับโคกินให้ เจ้าจะไปปรโลก เมื่อเจ้าจะไปปรโลกเห็นจะเอาสมบัติในเรือนของเจ้าผูกคอไปด้วยกระมัง โอ้โยมความลับของ เศรษฐีนี่แตกเลยโยมเนาะ อุตส่าห์ว่าจะหลอกลวงมหาชนให้เขาเข้าใจผิดนะนะว่าตัวเองนั้น เอาข้าวอย่างดีให้พราหมณ์กินแล้วนะแต่ที่ไหนได้โยมเทวดาที่แปลงตัวมามีท้าวสักกะเป็นต้น ก็ได้เปิดเผยความจริงให้มหาชนได้ทราบนะ มหาชนก็ติเตียนเศรษฐี มากมายเลยนะก็ กล่าวตำหนิว่าแหมเนี่ย คือ เอาข้าว สำหรับเลี้ยงโคมาให้พราหมณ์ซึ่งเกิดในตระกูลสูงเป็นที่เคารพนับถือ ของมหาชนเนี่ยนะ ก็ตำหนิว่าเวลาจะตายไปเกิดในโลกใหม่ จะเอาทรัพย์สมบัติผูกคอไปด้วยหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยที่จริงทรัพย์สมบัติ ที่เราหามาได้เนี่ยเวลาตายไปแล้ว ถ้าไม่ได้ให้ทานนะ มันไม่ได้ติดตามตัวเราไปนะ นอกจากเราจะบริจาคทานออกไป ทรัพย์สมบัติเหล่านี้มันจึงจะตามติดตัวเราไปด้วยโยม ขณะนั้นท้าวสักกะถามมหาชนว่าท่านทั้งหลายรู้ไหมว่า ทรัพย์ในเรือนนี้เป็นของใคร มหาชนตอบว่าไม่รู้ ท้าวสักกะถามว่าพวกท่านเคยได้ยินไหมว่า ครั้งกระโน้นในพระนครนี้มีมหาเศรษฐีเมืองพาราณสี สร้างโรงทานแล้วบำเพ็ญทานเป็นการใหญ่ มหาชนตอบว่าถูกแล้วพวกเราได้ยิน ก็คงจะรู้นะเพราะว่าต้นตระกูลเก่าของเศรษฐีขี้เหนียวนี้เป็นต้นตระกูลที่มีศรัทธา เลื่อมใสบริจาคทานอยู่เป็นนิดนะนะเขาก็คงจะรู้จักกันโยม ท้าวสักกะ กล่าวว่าเราคือเศรษฐีคนนั้น ครั้นให้ทานแล้วไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช แม้บุตรของเราก็ไม่ได้ทำลายวงตระกูล ได้ให้ทานแล้วเกิดเป็นจันทเทพบุตร บุตรของจันทเทพบุตรเกิดเป็นสุริยะเทพบุตร บุตรของสุริยะเทพบุตรเกิดเป็นมาตลีเทพบุตร บุตรของมาตลีเทพบุตรเกิดเป็นคนทันเทพบุตรชื่อปัญจสิกขะ บรรดาเทพบุตรเหล่านั้นผู้นี้คือจันทเทพบุตรผู้นี้คือสุริยะเทพบุตร ผู้นี้คือมาตลีสังคหะกะเทพบุตร ผู้นี้คือคนทันเทพบุตรชื่อปัญจสิกขะผู้เป็นบิดาของเศรษฐีผู้มีใจลามกนี้ กุศลทานที่มีคุณมากอย่างนี้บัณฑิตควรทำแท้ ขณะกำลังกล่าวอยู่เพื่อจะตัดความสงสัยของมหาชน ก็คือตอนที่พูดนี้ ก็พูดในเพศของพราหมณ์ที่ แปลงตัวมาอยู่นะ มหาชนก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าเป็นท้าวสักกะมาพูดจริงหรือเปล่า ท้าวสักกะอบริษัทเพื่อจะตัดความสงสัยของมหาชนนะ เทพบุตรทั้งหลายนั้นจึงเหาะขึ้นไปในอากาศนี่อานุภาพของเทวดาโยม ยืนเปล่งรัศมีกายงามรุ่งเรืองอยู่ด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่ พระนครทั้งสิ้นได้เป็นเหมือนสว่างไสวอยู่ อันนี้รัศมีของเทวดาแต่ละองค์ ก็คงจะสว่างจ้านะโยมเหมือนหลอดไฟหลอดใหญ่ๆสปอตไลท์ ที่มีกำลังวัตต์สูงๆนะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คงจะเหมือนกับพระจันทร์ขึ้นเลยทีเดียวโยม ท้าวสักกะเรียกมหาชนมาตรัสว่าพวกเราละ ทิพยสมบัติของตนมา ก็เพราะพิราระโกศยเศรษฐีผู้มีใจลามก ผู้สืบสกุลวงศ์ คนสุดท้ายนี้ เศรษฐีใจลามกคนนี้ทำลายวงตระกูลของตน ให้เผาโรงทานให้จับคอพวกยาจกขับไล่ไป ตัดวงของพวกเราเสีย เขาไม่ให้ทานไม่รักษาศีล จะพึงเกิดในนรก พวกเรามาเพื่ออนุเคราะห์เศรษฐีนี้เพื่อจะทรงประกาศเมื่อจะทรงประกาศคุณแห่งทานจึงได้แสดงธรรมแก่มหาชน โยมเนาะที่ละทิพยสมบัติ จาก เมืองสวรรค์มานี่ก็ไม่ใช่เพื่ออะไรนะโยมเพื่อมาโปรด หลานของตัวเองนะโยมเนาะเนี่ย ไม่อยากให้หลานของตัวเองไปตกนรก ก็คือเศรษฐีขี้เหนียวที่ขี้ตนีนี่แหละ แม้พิราระโกสิยเศรษฐี ก็ได้ประคองอัญชลีเหนือเศียรให้ปฏิญญาแก่ท้าวสักกะว่าข้าแต่ พระองค์ ตั้งแต่นี้ไปข้าพระองค์จักไม่ทำลายวงตระกูลที่มีมาแต่โบราณ จักบำเพ็ญทานตั้งแต่วันนี้ไป ถ้ายังไม่ได้ให้อาหารที่ได้มาแม้ที่สุดจนน้ำ และไม้ชำระฟันแก่ผู้อื่นก่อนข้าพระองค์จักไม่บริโภคเลย โอ้โหโยมเห็นโทษของความตระหนี่นะ เห็นอานิสงส์ของการให้ทานตั้งสัจจะ ปฏิญาณตนต่อหน้า ท้าวสักกะเลยนะว่าตั้งแต่วันนี้ไปเมื่อได้ของมาแล้วเนี่ย เมื่อได้อาหารมาถ้ายังไม่ได้บริจาคทานให้กับคนอื่นจะไม่กินนะไม่บริโภค แม้แต่น้ำ น้ำดื่มเนี่ยเมื่อได้มาแล้วถ้ายังไม่ได้ให้คนอื่นก็จะไม่ยอมดื่มน้ำ จะต้องให้ก่อนจึงจะดื่ม ท้าวสักกะทรงทรมานเศรษฐีนั้นทำให้หมดพยศให้ตั้งอยู่ในศีลห้าแล้วพาเทพบุตรทั้งสี่ไปสู่วิมานของตนของตน แม้เศรษฐีนั้นครั้นดำรงอยู่ตลอดชีวิตแล้วได้ไปบังเกิดในดาวดึงส์พิภพ อืมเศรษฐีตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ ไปเป็นบริวารของท้าวสักกะโยมเพราะว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ ท้าวสักกะนั้นเป็นพระราชาผู้ปกครองพวกทวยเทพชั้นดาวดึงส์อยู่นะ อันนี้เศรษฐีขี้เหนียวเมื่อ สำนึกผิดเห็นโทษของความตระหนี่ ก็ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญทานศีลนะนะ ด้วยอานิสงส์ของทานของศีลที่ตัวเองทำ ในตอนหลังนี้ก็เป็นปัจจัยทำให้เขาได้ เกิดในสวรรค์นะพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้ มาแสดงแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนภิกษุนี้ไม่มีศรัทธา ไม่ให้ทานแก่ใครๆ แต่เราได้ทรมานเธอให้รู้จักผลทานอย่างนี้ แม้ในภพต่อๆมา ก็ยังละจิตคิดจะให้ทานนั้นไม่ได้อ๋ออันนี้ ในชาตินี้โยมในชาติที่เป็นภิกษุเนี่ยนะ ที่ว่าท่านได้อาหาร มาแล้วถ้ายังไม่ได้บริจาคทานท่านจะไม่ยอมฉันเลยแม้แต่น้ำเนี่ย เมื่อได้มาแล้วยังไม่ได้บริจาคยังไม่ได้ให้ท่านก็จะไม่ยอมฉันไม่ยอมดื่ม อันนี้เป็นอุปนิสัยที่ติดมา ในชาติก่อนที่ตั้งสัจจะ ต่อหน้าท้าวสักกะนั่นเองนะเป็นอุปนิสัยที่ติดตัวมา ทำให้ในชาตินี้ท่านเป็นผู้ที่ยินดีในการ บริจาคทานจนชื่อเสียงของท่านเนี่ยฟุ้งกระจรไปทั่วนะภิกษุทั้งหลายก็ นำเรื่องของท่านนี่แหละมาคุยกันจนเป็นเหตุให้พระองค์ได้ทรงแสดงอดีตชาติของท่านนะนะ ทีนี้ แล้วก็ทรงประชุมชาดกนะพระพุทธองค์จะทรงประชุมชาดก ใน เศรษฐีในครั้งนั้น ได้มาเป็นภิกษุผู้เป็นทานบดีรูปนี้ อืมโยม คือว่าเศรษฐีในครั้งนั้นได้ได้มาเกิดเป็นพระภิกษุ ที่ยินดีในการให้ทานในครั้งนี้นะ จันทเทพบุตรในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตรในบัดนี้โอ้ สุริยะเทพบุตรในครั้งนั้นได้มาเป็นพระโมคคัลลานะในบัดนี้ มาตรีเทพบุตรในครั้งนั้นได้มาเป็นพระกัสสปะในบัดนี้ ปัญจสิกขะ เทพบุตร ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระ อนุรุทธะในบัดนี้ ส่วนท้าวสักกะเทวราชได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แล จบโยมพิราระโกสิยชาดก <laughs> เป็นยังไงบ้างโยม <laughs> เรื่องของเศรษฐีขี้เหนียวเนี่ยเนาะ โยมฟังเรื่องนี้แล้วก็ นำไปพิจารณานะโยมอาตมาก็ได้นำมา อ่านบรรยายออกอากาศเสริมให้โยมได้เปลี่ยนบรรยากาศฟังเรื่องเล่าบ้างอะเนาะ ยังไงญาติโยมก็ติดตามรับฟังรายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกนี้ ไปเรื่อยๆนะโยมเนาะอาตมาก็จะทยอยนำ ธรรมะ ในสูตรต่างๆนี้ มาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังสำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร